น้องนัดน้องทอง
จะออกน้ำเลย
น้ำดีนัด
เอาดีว่ะอ้าวสบายดีพี่น้องลุงป้าอาวอาจ้า
สบายดีไหนล่ะ
สบายดีลุงป้าอาอา
โอ้ยตะแพง
เมื่อนี้น้องนัดกับมาหลินน้ำน้องทองเด้อจ้าและกาซี
สิมาขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น
แม่นมาคืนเฮือนใหม่เพิ่นสิล่างจอกให้เพิ่นแล้วก็สิล่างจานใหม่พี่น้องเลยเพราะว่ามันยัง
ที่ซื้อมาเนาะ
ขี้ฝุ่น อันนี้ก็ ใส่
น้ำเบิ่ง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 มันใสเลยพี่น้องนี่เด้
น้ำทรายเลยเด้อจ้าเพราะว่าใส่หยังก็แม่น้อย
เออ หินสม
หินสมให้เพิ่นเลยพี่น้อง
ใสเลยจ้ะพี่
นี่
โอ้ใส่ได้โอเคโอเคเอา ล้างซ้ำก่อนน้องนัดล้างก่อนพอแล้วน้ำมาล้างซ้ำก่อน
ไปโลด ตามเป็น
เอาน้องทองล้างเองเด้อ
เอ้นัดว่าสิล่างคนน่ะบ่คนสิล่างคนน่ะเบิ่งเอ้ยเบิ่งให้ก่อนว่า
ให้ให้น้องล้างรถถึกแล้วแหละ
ได้ได้
พากันล้างถ้วยแล้วเลยสิให้อัน
นี่นี่นี่เบิ่ง
ให้เก็บเครื่องเด้อพี่น้องเด้อเก็บเครื่องเก็บของ
เอานี่เราจะเอาสไลด์ใส่ก่อนมาหนึ่ง
ห้อย ให้ไอ้นัดอันนั้นสอนว่าห้อยอยู่หม่องใดแจใด
เออได้แล้วนี่ เอาขาดตรงนี้ก็ได้เด้อ
ไว้อยู่หม่องใดลุงลุงไขเฮือนให้แน่เด้อลุง อันพ่อเราก็ไป เอากระแจมาไขสิล่ะเออเอาน้ำใส่น้องนัด
เอากระแจมาขายนะ
เสียงกันได้หน่อยนะ
เออเสียงดีเนาะเสียงน้อยๆแหลมๆเนาะ เว้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้องท้องเว้าโดยละ อันอันนั้นเรา เราว่าอยากขึ้นเล่นน้ำ
เพิ่นอยากขึ้นเล่นน้ำมันแม่น้อยกินไหพี่น้องเลย
เล่นน้ำแม่น้อย จนไห้พี่น้องเลย
คิดทอดปะ
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ทางอ้ายนะไปตักน้ำนะพี่น้องเด้อทางอ้ายนะเออ ไล่สองน้ำแม่ลูกเอาอันไหนอีกเอาซ้ำอีกอันหนึ่งมาลูกนี่ได้ได้ทั้งสีนะนัด
ด้านทั้งหัวผู้
เออซ้ำอยู่คนลูกซ้ำอยู่เทิงหัวผู้อีหล่ะ เอามาไปลูกไปไล่สองน้ำเอาให้มันสะอาด เท่าท้องกับเอออันเท่าพ่อนนั่นหาบน้ำนะพี่น้องเด้อก็เป็นคนอยู่เลยพี่น้อง รู้จักความหมดสองไอ้น้องนี่โอ้ตาแพงครับพี่น้องเลย ซอยเขาเขาก็ดีใจภูมิใจนะพี่น้องเลยแม่น้อยก็อยากเว่าอย่างไรนะแม่ว่าเห็นแม่ว่ายัง นั่นน้องท้องก็ให้อยากขึ้นเล่นน้ำ ก็ก็เจนให้นะพี่น้อง แม่น้อยเว่าเป็นน้ำตาที่อยากซึมน้ำพี่น้อง เด็กน้อยเขาหักเขาแพงเขาไล่เด็กทะเด้โอ้ยน้องพร เก่งอะไรโอ้ย เมืองเด้อพี่น้องหาบน้ำนั่น เก่งเก่งล่ะเออ เทลงคันเดโอ้เก่งอะไร โอ้ความเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ความมาลีหาบน้ำมาเออ เออ เทเลยไปตักอีกหาบอันหนึ่งเลยพ่อเด้อลูกเด้อเมื่อย <laughs> ไปเอาอะไรแกงแกงนะ ใสๆเลยทองเลย นี่เราก็คนใส่ลูกเราได้พี่ เออ
ล้างก่อนพี่น้องเอ้ยมัน
ล้างก่อนก่อนแล้วเอาน้ำไล่สองน้ำมันลง แล้วนัดแล้วเอากระแตะน่ะใส่ลูกเอาจะ เดี๋ยววางไว้เทิงลูกเด้ออย่าวางไว้ขี้ดินเด้อ มึงน้องนัดพาเห็ดพาสอนเขาในกันเริ่มรู้จักความขึ้นหลายแล้วล่ะพี่น้อง เฮาก็ดีบอกดีใจอยู่นำเขาเขาโหแล้วเฮาก็ได้อยู่อันแบบ
เอามาอันอันนี้ค่ะมันยังมีซัน
บาด เอาเฮาจังสิลงมา
ยังมีอันแนวมันอยู่เอามาเออสีล้างอันนี้ก่อนบัด
จอบมายัง เออล่างนี่ก่อนละข้าวเดียวลูกเออ มันมันบ่ลูกเออแล้วแล้วจังไล่สองน้ำไล่สองน้ำ
มันมัน เราไล่ เราไล่อันนั้นเราใส่อันจอกเออเราใส่ถ้วยเรามันมัน
เออ เออไล่ก่อนลูกพ่ออะไรละ
อันนึง
เหลือถ้วยได้ท้อง
เขายังเหลือถ้วยเลย
ล้างจอกก่อน
เทถิ่มก่อน น้ำแห้งอึดนั่นนัดกันล่างดีๆนี่กว่าแห้งอึดน้ำนะลูกเอ้ยเขาพูดตักผู้หาบมา
เอาเลยนั่นแหละ
เออเอาใส่ในนี่ลูกเออเอาใส่น่ะเลยนี่เออไล่ซองน้ำ เอากระโต๊ะ ไปเอากระโต๊ะเอาซื้อกระโต๊ะให้เขาเองนั่นเด้อเจ้าพี่น้องเด้อไว้
เอากระแจมาก่อนเลยพี่น้อง
จอกไว้ยัง เขา เขาจะซื้อ อีกจักสองกระโต๊ะเอาให้เราไว้จอกไว้ยัง ไม่ใช่กระโต๊ะเขียวๆน่ะนะวานเนี่ยนะ คือสองอันข่อยซื้อให้ฮะบอกกระโต๊ะเขียวฮะลูก บ่วงซื้อให้
ไปเอาหมอค้างมาดู
ใหม่ๆวานนี่เออเอาหมอค้างมาในพ่อนเลย คุณสิละอันนี้เด้อพี่น้องเด้อซื้อใหม่ๆยังยังติดป้ายครบหมดไม่น้อยซื้อให้บ่วงจอกบ่วงจองบ่วงยัง ทุกอย่างเอาเอาป้ายออกแน่เอาป้ายออกแน่ลูกทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เริ่มมาแล้ว
ทูเลยนี่ออกเลย
ในพวันนี่ก็ อันนั้นได้เชิญทาง
เออนี่นี่เอาก็ได้ท้องท้อง
คณะบ้านอันเพิ่นก็
ท้องเนี่ยนี่
เป็นเหตุเกี่ยวกับบ้านนะจ๊ะพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่ในคณะบ้านนะจ๊ะพี่น้อง
กระเทียม
มาบอกให้เพิ่นรับรู้ นำเลยก็รู้จักว่าเรามาอยู่ในนี่ในนี่เราก็เป็นคน ดี เราบ่มีแม้แต่ฉากเขาเบื่อนะเฮาซื้อยันสากเขาเบื่อยันเรือหลบนะ <laughs> เออ
เอาจอกเมียเข้าไป
ไปเอาจานมาใหม่เออเอาจอกไว้งุ้มไว้ในกระโต๊ะหันน้องนัด
นี่
ได้ลูก
นี่เลยไป
ใส่ลูก เออเฮ็ดได้นั่นแหละ ถุงออกลูก
ค่อยเล็กบุรี
พอย
เยียบ
สากเขาเบื่อกับล่างไม่ ไม่แบ่งเข่าบ่วงจอกบ่วงจองช่วยไม่มดให้เพิ่นล่างไว้เดี๋ยวทีมงานสิ ลงมาเฮ็ดกับการลาบซีนนะจ๊ะพี่น้องนะ
บุรี โอ้ยสีสันทูเด็กเลยทีละ
เด็กน้อยเขาซอยกันนะจ๊ะพี่น้องนะ
บอกออกอีกวะ
น้องพรกับน้องทองมาเฮ็ดซอย
อย่าว่าว่าเด้อพรเด้อเออท้องเด้อ
อืม
บ่ให้ว่าว่าได้มันมันบ่งามเป็นเด็กน้อยเนาะ
เป็นยังดอกน้องว่าแต่น้องคนเดียว น้องนัดเกี่ยวล่างลูกละเออ
เสร็จแล้ว
บ่วงเด้เหลือบ่วงเอง
มาแล้ว
เลยเลยก็ซ้ำหนึ่งก็ละลานล่างไว้เลยได้เนี่ยเดี๋ยวเขาใส่ละ
แล้ว
ลาบซีนได้ลูกจนเขาใส่ลาบซีน
นี่เอานี่ออกเลย
คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ้า
เอ้
อ้าวไม่
แล้วล้างถ้วยล้างบ่องเสียหยังตอนน้องนัด
สีเข่าไปซ้อนน้องอันตากผ้าแล้วพี่น้องแล้วก็สิว่าหอยอันไหนอันนี้อยู่ไส
ห้อยเครื่องไว้ในไซมันยังไว้ในไซเนาะ
คำว่า
งามบ่นัดห้อง
งามเลย
น้องนัดว่างามไป
นี่คุณเจ้าก็หอยไว้อยู่ใน นี่นี่นี่เนาะของน้องทอง เออน้องพร
ต้มไว้ก่อนถามแล้วนะ
ต้องมันกันนี้นี่มันของ หนึ่งสองสามสี่
นี่ของน้องพร
แพ้เสร็จหน้านัดนัด
เออนี่เด้นี่เด้
อาบน้ำแล้วเลยห้อยโลด
แม่
หอยโชคาไปเลยอีก
ทองเลยตื้อๆแล้วนี่เด้อทองทองทองเอ้ย
ฮะ เนี่ย
ท้องอีละ
ทอง เป็นหมวก
เราเห็นอยู่ดอกอ่ะท้อง
นี่หอยโดดนี่ อาบน้ำได้แล้วก็หอยโดด
เห็นจนไม่น้อยชื่อมาผม
บ่เออ
เพิ่นเอิ้นแม่น้อยได้พี่น้องเอ้ย
ดีเลยแหละเอิ้นมา เอิ้นไปตามคลิปนี่ไม่น้อยเพิ่นว่า เออเด้เออนั่นแหละลูกเห็นบ่ เสื้อผ้า
บอกว่าเอา
บ่ญาติกันลูกเว้าข่อยเว้าเจ้าลูก เออห้อยให้น้องแน่
อืม
บ่ให้เว้ากูเว้ามึงนะลูกเด้อ เว้าข่อยเว้าเจ้า นะลูกเด้อ เออห้อยอย่าพูดเลยห้อยซับกันโลดลูก เออแน่นอนแหละมันนั่นน่ะ ไอ้นัดพาหอยพาหยังพาเมียนก่อนบนนอนนั่งท้องงามเลย ป้าท้องเอ้ยก่อนเข่าหันล่าง ตีนดีๆเด้อมันจากสะอาดลูกเด้อบ่ บนนอนงาม มือแรงกันแล้ว ได้อยู่งามแล้วเจ้า ให้นอนมองนอนงาม
เพิ่นขึ้นมานอนเลยบ่แม่
ยังขึ้น
มื้อนี้
เมื่อนี้แหละสิขึ้นนะ
โอ้สิได้นอนหม้องนอนงามอยู่บัดนี้
เออห้อยไว้อันนั้นก็ บตอกเลยแต่ ปูให้เขาห้อยนี่นี่นี่เขาห้อยนี่
นี่ไม่น้อยบ่เห็น
เออนั่นแหละเออโอ้เก่งเว้ยใครออกนัด
ว้า วเย็นสบายเนาะ
เออเย็นเออฮันเด็ก
นั่น
อ้าคักอะไร
สบายเสวยเนาะ
น้องนัดวัดสวัสดิ์เสวยพี่น้อง
เน่เน่
หมองนี่ก็มีหมองหอยคือกัน
หอยกระตาบอกระตานะใส่สลิปนั่นไว้อยู่ลุ่มสลิปนั่นลูกเด้อไว้ในแจนั่นแหละ ไอ้นัดพาเห็ดเข้ากระมวลนะพี่น้องไง
ไป
อบอุ่นไปหลายเติบดีก่อนวังนั้นบ่ได้มีหยังนะยืนเออแว่นกันเอาดิ ไม่น้อยเอาแว่นมามาให้เด้เออนั่งแย่งหวีผมเด้อ หวีผมจังไปโรงเรียนแย่งแว่นอยู่ในหันน่ะเด้ พี่น้องคักอะไรมัน
หอยมันก็
สูง
แยกกันเลยเครื่องอ้ายเครื่องน้องเจ้ากะ
มันไปใส่เดียวกัน
อืมแยกไว้
เอาอ่า
เออ
นี่เอาออกนี่ เออ
นี่อ่ะของเจ้าผ้าขาวพุ่น คนละขาง
เออคนละข้างเออ มันจะเออ เอากระโปรงคือเห็นแต่พื้นเดียวลูก
เอออยู่หู
ไปเอามาจะมัดไปลูกไป
มันยังบ่สัก มันยังไงยังบ่นุ่ง
ยังบ่สัก เออมันยังไม่ได้นุ่งไปเอามาห้อยล่ะ
อันนี้เสือพายเนี่ยของน้องพร
น้องพรน้องพรน้องทอง
น้องทองอ่ะนี่นี่นี่เอออะไร
เด้อจูบไปห้อยเด้อ
แม่น อันนั้นเก่าๆนะไม่ต้องเอาขึ้นมากะยาห้อย อันนี้มีมันยังใหม่ๆอยู่เด้
ไม่เอาขึ้นลง
แม่น
นี่ มด
เด้น้องเออห้อยห้อยเออ ห้อยรถลูกห้อยรถคันเสือแขนหยอกแขนยาวไว้นัดเอาให้ฮะ เลือกนุ่งบัดนี้กะ เด้คอหลายอยู่คอนั่น ห้อยรถคอหลายอยู่ จานได้บักหลายล่างไว้อยู่เด้ ล่างแล้วแล้วค่อยซื้อสิบใบผู้จานกัน อันนั้นแน่แล้วก็อันนั้นแน่ถ้วยน้อยก็สิบใบ
เบิ่งใครเป็นผู้
น้องนัทมาจัดแจงให้ นัทมาจัดแจงไขลูกไขประตูออก นี่เนาะนี่ หารูปอันดารานะมาติดติดนี่ก็งามเลยเนาะปฏิทินปฏิทินมาใส่รู้จักวันเดือนปี
แม่
ท้องท้องมาลาน้ำไหนล่ะ
ท้องท้องมาลามาลาคลิปลงไปไหน เปิดมาเรียนกับมา
ยืนยืนลาคลิปลูก
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks ด้วยจ้า
นนอัน
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
หนึ่ง
ช่องน้องนัทก็ได้ผ่านโฆษณาแล้วก็น้องนัทก็สิขอขอบคุณ เอฟ ซี สุขุมทุกคนหลายๆด้วยจ้าที่เขามาเบิ่งเขามากดติดตามกดไลค์ที่ฮักแพงน้องนัทก็
หากและเมตตานะพี่น้องเนาะหากและเมตตาน้องนัท
ขอ แม่นขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าที่บ่ถิ่มบ่ปะกันพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs> ลุงป้าอาอาเนาะ
แม่น
ขอบพระคุณนะจ๊ะบ๊ายบาย